คนที่เขาไปชุมนุมโดยสงบกับคนที่เขาไปชุมนุมแบบที่โอเคเขาจะเอาหนังสติ๊กไปด้วยเอาตะบองด้วยมันไม่เหมือนกันตำรวจจะปฏิบัติกับกลุ่มคนเหล่านี้ ทั้งหมดด้วยวิธีการเดียวกันไม่ได้ ใช่ไอ้พวกนั้นก็ว่าไปใช่ไหมแต่ไอ้คนที่เขาไปชุมนุมสงบอ่ะ คุณจะไปแบบตีกระบาลเขามันก็ไม่ได้
นะครับได้มีการตั้งคำถามไปยังประธานศาลฎีกา ว่าเพราะเหตุใดถึงไม่ให้มีการประกันตัวแกนนำคณะราษฎรนะครับเนื่องจากว่าการประกันตัวเนี่ย มันควรจะทำได้ ทั้งที่มันไม่มีข้อเท็จจริงนะครับว่ามีพฤติการการหลบหนีและไม่มีพฤติการที่จะยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับการไม่ให้ประกันตัวน่าจะเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งในเวลาต่อมานะครับข่าวลือดังกล่าวก็ยังระบุต่อไปว่า ทางประธานศาลฎีกานะครับได้ให้คำตอบไปในลักษณะว่ามีบุคคลภายนอกสั่งเข้ามาอีกทีนะครับซึ่ง ข่าวลือดังกล่าวก็แพร่หลายแล้วก็กระจายเป็นวงกว้างจนกระทั่งนะครับโฆษกของศาลนะครับได้ออกมาปฏิเสธนะครับ ซึ่งการปฏิเสธดังกล่าวนะครับก็มีหนังสือที่คือผมก็แนบออกมาพร้อมๆกับหนังสือที่ทำมายังกรรมาธิการนะครับ ซึ่งในความเห็นของตัวกับผมนะครับก็เห็นว่าการปฏิเสธดังกล่าวเป็นการปฏิเสธที่สั้นมากนะครับและอาจจะไม่เพียงพอที่จะสร้างความกระจ่างได้ จึงได้มีการทำหนังสือฉบับนี้แล้วก็หารือมายังกรรมาธิการว่าเอ๊ะเราน่าจะเชิญทางประธานศาลฎีกานะครับหรือตัวแทนเนี่ยมาชี้แจงต่อกรรมาธิการในฐานะที่เราเองก็เป็นกรรมาธิการที่ตรวจสอบนะครับการทำหน้าที่ขององค์กรต่างๆตามรัฐธรรมนูญซึ่งอำนาจนี้ก็เป็นอำนาจที่เราได้รับมานะครับจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ทีนี้เนี่ยก็มีความเข้าใจกันว่าการที่ เราจะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีลักษณะเอ๊ะผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา129หรือไม่ เป็นการทำหน้าที่ที่สอดคล้องกับข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรมาข้อ90หรือไม่ ซึ่งผมขอเรียนชี้แจงว่า ในความเห็นของผมนะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงความเห็นของกรรมาธิการต่อไปว่า ความเห็นของตัวผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำได้นะครับเนื่องจากว่าข้อมาตรา129เนี่ยได้กำหนดว่าสิ่งที่กรรมาธิการทำไม่ได้เนี่ยถ้ามันเป็นการกระทบต่ออรรถคดี หรือถ้ามันเป็นการกระทบต่อการบริหารงานบุคคลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ เรียกผู้พิพากษาเข้ามาเกี่ยวข้องได้ ซึ่งผมจำเป็นต้องสื่อสารกับสื่อมวลชนว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรรมาธิการทั้งกรรมาธิการการกฎหมายเองหรือกรรมาธิการอื่นๆเนี่ยเอาเข้าจริงในทางปฏิบัติเราก็มีการเชิญผู้พิพากษามาชี้แจงในหลายๆประเด็นนะครับซึ่งการเป็นการชี้แจงที่ไม่กระทบต่อ อรรถคดีหรือการบริหารงานบุคคลเช่นเดียวกันกับกรณีนี้เราก็เรียกตัวประธานศาลฎีกาซึ่งตัวท่านเองก็ไม่ได้พิจารณาคดี ใดคดีหนึ่งนะครับนี่คือตามความเข้าใจนะครับหรือในการกระทบต่องานบุคคลก็ไม่ได้กระทบนะครับดังนั้นเนี่ยการเรียกพวก ท่านประธานศาลฎีกามากรณีเนี่ยเพื่อสอบถามถึงความเป็นอิสระของผู้พิพากษาถึงความเป็นอิสระของอำนาจองค์ตุลาการซึ่งเป็นการเรียกมาเพื่อคุยในเรื่องภาพรวมนะครับดังนั้นเนี่ยการเรียกตรงนี้นะครับจึงไม่ขัดหรือแย้งต่อมาตรา 129 ของรัฐธรรมนูญนะครับอย่างแน่นอน ทางกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยน่าจะสามารถเรียกได้นะครับ ทีนี้เนี่ยทางกรรมาธิการเราก็ต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาว่าในวันนี้เรายังไม่สามารถมีบทสรุปนะครับของการว่าจะเรียกหรือไม่เรียกนะครับต้องย้ำนะครับเรายังไม่มีบทสรุปว่าจะเรียกหรือไม่เรียกนะครับเหตุว่าประการที่1นะครับก็ต้องยอมรับว่าธรรมดาแล้วในการพิจารณาของกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเนี่ยปกติเราทำหน้าที่ในวันพุธซึ่งวันนี้เนี่ยท่านประธานได้กรุณานะครับเรียกเป็นวันพฤหัสหลายท่านก็อาจจะไม่สะดวกในการที่จะมานะครับทำให้องค์ประชุมของเราเนี่ยไม่ครบถ้วนที่จะมีมติใดๆได้นะครับนี่คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาโดยธรรมเนียมของสภาเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเรียกประธานศาลฎีกาหลายท่านนะครับอาจจะด้วยความหวังดีนะครับว่าเอ๊ะมันจะเป็นการแทรกแซงการทำหน้าที่ขององค์กรตุลาการหรือไม่นะครับก็มีความกังวลดังที่ปรากฏในสื่อมวลชนจำนวนมากนะครับทางกรรมาธิการนะครับเลยจะมีมตินะครับที่จะ ส่งหนังสือนะครับเพื่อถามไปยังฝ่ายกฎหมายของสภานะครับว่า สุดท้ายเนี่ยกรรมาธิการการกฎหมายเนี่ยจะสามารถเรียกประธานศาลฎีกาหรือตัวแทนมายังกรรมาธิการเพื่อสอบถามประเด็นข่าวลือดังกล่าวได้หรือไม่นะครับดังนั้นนะครับกระบวนการของเรายังอยู่ในกระบวนการของการทำหน้าที่ต่อไปนะครับยังไม่สามารถสรุปได้ว่าจะเรียกหรือไม่เรียกน่าจะได้มีความชัดเจนอีกทีหนึ่งในวันพุธ ที่จะถึงนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องคุยกันอีกทีนึงว่าจะเป็นเวลาช่วงไหนนะครับ
ประเด็นที่ทำหนังสือถึง
ส่วนประเด็นนะครับประเด็นก็จะเป็น1นะครับ ตามหัวเรื่องของคำร้องที่ผมส่งมาคือขอให้มีการเชิญประธานศาลฎีกาเข้าชี้แจงกรณีข่าวลือเรื่องการแทรกแซงจากบุคคลภายนอกที่กำลังเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียจะสามารถทำได้หรือไม่นี่คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2การที่กรรมาธิการจะขอตัวบันทึกการประชุมหรือชวเลขของการประชุมใหญ่ ศาลฎีกาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะสามารถทำได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็น2ประเด็นหลักผมครบถ้วนนะ2ประเด็นหลักนะครับที่ทางกรรมาธิการจะทำหนังสือไปยัง ฝ่ายกฎหมายของสภาผู้แทนราษฎรต่อไปเพื่อให้มีคำตอบออกมานะครับแล้วหลังจากที่เราได้ความเห็นของฝ่ายกฎหมายมาแล้วนะครับกรรมาธิการนะครับโดยอำนาจของกรรมาธิการเราจะมาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราจะดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับซึ่งผมก็ต้องเรียนอันนี้อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวว่า ความเห็นของฝ่ายกฎหมายเนี่ยไม่ได้เป็นข้อยุตินะครับเป็นการตัดสินใจของกรรมาธิการอีกทีหนึ่งว่ากรรมาธิการจะดำเนินการอย่างไรเพียงแต่ว่าเมื่อเราได้รับฟังความเห็นของฝ่ายกฎหมายแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาพิจารณาพิเคราะห์ต่อไปนะครับซึ่งผมก็ยืนยันนะครับว่าเราทำได้ครับเราทำได้ไม่กระทบต่อมาตรา129อย่างแน่นอนนะครับ ผมขออนุญาตตอบนะครับท่านประธาน คือผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในการ ที่จะแสดงความคิดเห็นของท่านที่ปรึกษาเนี่ยผมเกรงว่าตัวท่านเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นหนังสือฉบับนี้ ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าหนังสือฉบับนี้เนี่ยผมทำมาที่กรรมาธิการกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวอาจจะให้สื่อมวลชนดูอีกทีหนึ่งนะครับคือในวันที่31มีนาคมนะครับก็คือเมื่อวานนะครับเวลารับนะครับคือ บ่ายสองครึ่ง นะครับผมก็สันนิษฐานว่าตัวทางท่านที่ปรึกษาเนี่ยอาจจะยังไม่ทันได้ดูนะครับเพราะกรรมาธิการเนี่ยเราก็เพิ่งได้รับกันเมื่อกี้ครับนะครับทีนี้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้ตัวท่านเองอาจจะให้ความเห็นไปตามที่ท่านได้ไปดูตามสื่อ ต่างๆนะครับซึ่งผมก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าสื่อแต่ละที่ก็พาดหัวไม่เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านเนี่ยดูสื่อช่องไหนนะครับทีนี้เนี่ย มันก็อาจจะทำให้ท่านให้ความเห็นที่อาจจะในความเห็นผมนะครับคลาดเคลื่อนไปจากเป้าประสงค์ที่เราต้องการทำหน้าที่ของกรรมาธิการ คือผมต้องยืนยันอย่างนี้ว่า ในการแบ่งอำนาจเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ส่วนหลักๆนะครับคือเรามีฝ่ายบริหารเรามีฝ่ายนิติบัญญัติแล้วเราก็มีฝ่ายตุลาการ ทั้ง3อำนาจนี้นะครับตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันนะครับไม่มีกฎหมายเขียนว่า ฝ่ายนิติบัญญัติห้ามไปตรวจสอบฝ่ายตุลาการไม่มีนะครับไม่มีกฎหมายที่บอกว่าเฉพาะฝ่ายตุลาการเท่านั้นที่จะตรวจสอบการทำหน้าที่ของฝ่ายตุลาการได้อย่างเดียว การที่ฝ่ายนิติบัญญัติจะไปตรวจสอบฝ่ายตุลาการไม่ได้เนี่ยเท่ากับว่าเราไม่ยอมให้ฝ่ายของประชาชนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบการทำหน้าที่ของฝ่ายตุลาการซึ่งจะเป็นกรณีที่มันเป็นปัญหา ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าโดยหลักการแบบนี้มันเป็นหลักการที่เราสามารถทำได้แน่นอนนะครับการที่เราจะเรียกประมุขของฝ่ายตุลาการเข้ามาเพื่อชี้แจงเนี่ย สามารถทำได้ แต่เราไม่ได้ไปลงรายละเอียดว่ามันต้องเป็นคดีนี้เท่านั้นต้องเป็นคดีนั้นเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดเราไปลงรายละเอียดแบบนี้อันนี้เราทำไม่ได้ ผมต้องยืนยันว่าการทำหน้าที่ของเราเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่ามันมีข่าวลือก่อน แล้วข่าวลือเนี้ยมันทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจต่อประชาชนว่าตกลงเนี่ยการทำหน้าที่ขององค์กรตุลาการเนี่ยมันเป็นไปโดยอิสระหรือไม่ นี่คือหลักการนะครับดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราเห็นว่า เราสามารถทำหน้าที่ได้นะครับทีนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องอื่นเพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องอื่นเพราะอะไรเพราะว่าการถามคำถามของผู้พิพากษาในศาล ในที่ประชุมใหญ่เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวพันกับการไม่ให้ประกันตัว ของแกนนำที่เป็นคณะราษฎรซึ่งมันเหมือนกับไปลงรายละเอียด แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป้าประสงค์ของเราเราไม่ได้ต้องการลงรายละเอียดกรณีนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า มันอาจจะเกี่ยวพันมันอาจจะทำให้ดูแล้วเอ๊ะ หรือเราจะไปทำผิดข้อบังคับหรือเราจะไปทำผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยืนยันว่าไม่แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับที่กรรมาธิการโดยที่เรามี15คนเนี่ยเรายังไม่ได้คุยกันลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็ในฐานะที่เป็นผู้ร้องด้วยและเป็นกรรมาธิการด้วยเนี่ยผมก็ให้ความเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตในลักษณะที่ว่าการหยิบยกเรื่องของข่าวลือขึ้นมาเพื่อที่จะชงเรื่องเข้าสู่กรรมาธิการนะคะมันเป็นลักษณะที่มีน้ำหนักเพียงพอหรือไม่อะ
งั้นขออนุญาตตอบนะครับท่านประธาน คือ มีน้ำหนักพอไหมนะครับสำหรับข่าวลือเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจกันนะครับแต่ว่า มันก็ทำให้ทางโฆษกของศาลนะครับออกมาชี้แจง นะครับการที่โฆษกของศาลออกมาชี้แจงเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า มันก็คงจะมีน้ำหนักมากพอสมควรนะครับ แล้วตอนที่ผมทำหนังสือตามที่ท่านประธานได้กล่าวไปว่าเป็นหนังสือของผมเนี่ยผมก็แนบนะครับเป็น เอกสารของโฆษก ศาลยุติธรรมนะครับซึ่งเอกสารเนี้ยมันก็เป็นเอกสารที่สื่อมวลชนมีอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันก็แสดงให้เห็นว่าประเด็นข่าวลือนี้มันมีน้ำหนักนะครับที่อาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนนะครับผมจึงทำเป็นคำร้องส่งเข้ามาในกรรมาธิการกฎการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ